มาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับจะมาวิเคราะห์ ฟุตบอลโคปาอเมริกาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่น่าติดตามและน่าเชียร์ครับเป็นการพบกันระหว่างทีมฟ้าขาวอาร์เจนตินาพบกับทีมชาติปารากวัยนะครับ คู่นี้จะทำการเตะในเวลา เจ็ดโมงเช้าวันอังคารของบ้านเรานะครับ ซึ่งคู่นี้จะเตะกันที่ประเทศบราซิลสนามกลางที่เป็นเจ้าภาพนะครับ สถิติพบกันของทั้งสองทีมระหว่างอาร์เจนตินากับปารากวัยนะครับแมตช์ ล่าสุดที่พบกันนะครับในปี สองพันยี่สิบ เป็นแมตช์คัดฟุตบอลโลกครับอาร์เจนตินาเสมอปารากวัย หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ ปี สองพันสิบเก้า อาร์เจนตินาเสมอกับปารากวัย หนึ่งหนึ่ง เช่นกันนะครับ ฟอร์มของรายการนี้นะครับอาร์เจนตินาเตะมาสองแมตช์นะครับคือ แมตช์ล่าสุดนะครับเอาชนะอุรุกวัยหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็เสมอชิลี หนึ่งหนึ่ง นะครับ ส่วนทีมชาติปารากวัยนะครับก็เชือดเอาชนะทีมชาติโบลิเวียสามประตูหนึ่งซึ่งเป็นแมตช์แรกเช่นกันนะครับ ทีมฟ้าขาวอาร์เจนตินานะครับ ตอนนี้นะครับส่วนสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมทีมชาติปารากวัยนะครับถือว่าเกมรุกอ่ะยังนำทีมโดยพวกนักเตะอย่างพวก โดยอังเคลโรเมโรนะครับที่เป็นนักเตะที่ถือว่า สำคัญนะครับส่วนนักเตะคนอื่นพวกอัลเบโตอัสปิโนลาและก็กุสตาโวโกเมสน่าจะลงสู่สนามแล้วก็จูเนียร์อาลองโซนะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นคือ ลงรายเรียงแบบพร้อมกันนะครับเพราะว่าทีมชาติปารากวัยเนี่ยถือว่า ถึงแม้ว่านักเตะจะชื่อชื่อชั้นของอาร์เจนตินาก็ถือว่าดีในฟอร์มในระดับหนึ่งครับแต่เขาก็เจอกับทีมที่ไม่แข็งคืออย่างเช่นทีมชาติโบลิเวียนะครับ ส่วนทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ คุณโค้ชเลโอเนลคาสโลนี่ของอาร์เจนตินาน่าจะใช้เกมรุกที่เชือด อุรุกวัยเหมือนเดิมครับ นักเตะที่คาดว่าจะได้ลงสู่สนามของทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ย น่าจะเป็นพวกสามประสานพวกลาตาโรมาร์ติเนสนิโคลัสกอนซาเลสแล้วก็ลีโอเนลเมสซี่คือเป็นสามประสานในแดนบนนะครับ ส่วนนักเตะ อย่างพวกสามประสานคือหลุยส์โรดริเกสโจวานี่โซเลโซแล้วก็โรดิโกเดปอยนะครับถือว่าเป็นสามประสานในแดนกลางครับส่วนคู่ สี่เซนเตอร์แบ็กน่าจะเป็นพวกอ่านิโคลัสโอตาเมนดี้คริสเตียนโรเมโรนะครับโนอัลมิเลนาแล้วก็มาร์ติเนสนะครับโอ้โหถือว่าเป็นนักเตะที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้อาร์เจนตินาประคับประคองนะครับถึงแม้ว่าปารากวัยชนะจะสามารถเอาชนะโบลิเวียได้สามประตูต่อหนึ่งแต่เป็นการชนะ ทีมที่ไม่ไม่แกร่งส่วนอาร์เจนตินาก็เจอทีมที่แข็งคือคือพวกชิลีและอุรุกวัยก็สามารถเก็บสี่แต้มจากทั้งสองทีมนี้ได้ ผมคิดว่าในเกมนี้นะครับทีมชาติอาร์เจนตินาของ มหาเทพสายสั่งตายเลโอเนลเมสซี่เนี่ยน่าจะโชว์ฟอร์มแล้วก็เชือดได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ทีมอาร์เจนตินาฟอร์มเกมรุกก็เริ่มจัดจ้านแล้วก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งคู่นี้นะครับโค้ชเตี้ยสามารถวิเคราะห์ ฟันธงฟันทิ้งให้ทีมชาติอาร์เจนตินาสามารถเอาชนะทีมชาติโบลิเวียได้นะครับ เราขออภัยครับทีมชาติปารากวัยได้สองประตูต่อศูนย์หรือหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเพราะว่า บอลโคปา ต้องมีการรักษาระดับนักเตะความฟิตเพราะว่ามีการเตะค่อนข้างทีพอสมควรนะครับซึ่งคนนี้ครับโค้ชเตี้ยฟันธงอยู่ที่ทีมชาติทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาสามารถเอาชนะทีมชาติปารากวัยได้สองประตูต่อศูนย์นะครับฟันธงนะครับในท้ายที่สุดเข้าช่องเรามีสามช่องทางให้ได้รับชมคือมี Facebook มี YouTube มี Blockdit นะครับ The Mustard Seed Fc ครับอย่าลืมครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เยอะ เพื่อให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ที่ดีต่อไปและอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกับ Bitcoin Signal เป็นกลุ่มใน Telegram ที่จะแจกสัญญาณซื้อขายจากการวิเคราะห์ บอกจุดราคาที่เหมาะสมในการเข้าซื้อและขายทำกำไร ทั้ง spot และ future รวมถึงอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Bitcoin ใครสนใจเนี่ยผมเน้นย้ำให้รีบเข้านะ เพราะว่าตอนนี้กลุ่มยังฟรีอยู่ ลิงก์อยู่ใน description